สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการดำเนินงานสถานประกอบการปลอดบุหรี่จังหวัดนครปฐม เข้าร่วมงานประกาศเกียรติคุณสถานประกอบการปลอดบุหรี่ และร่วมกิจกรรม รวมพลังสถานประกอบการ ต้านบุหรี่ไฟฟ้า ณ โรงแรมโนโวเทล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี จัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกา ได้มอบหมายให้นางสาวชลนิภา เขียนนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมกำหนดประเด็นข้อพิพาทและกำหนดวันนัดสืบพยาน ในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน หมายเลขดำที่ ร สองร้อยสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีระหว่างบริษัท ซี อี พี ประเทศไทย จำกัดโจทก์ กับนางสาวชลนิภา เขียนนอก ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย ศาลแรงงานภาคเจ็ด ศาลได้ทำการไกล่เกลี่ยก่อนกำหนดประเด็นข้อพิพาทและนัดสืบพยาน คดีสามารถตกลงกันได้ โจทก์ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับจำเลยอีกต่อไป วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมกิจกรรมเปิดตัวโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ด สตรีทฟู้ด กระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และภัยจากภาวะวิกฤต โดยเล็งเห็นโอกาสจากการผลักดันให้ธุรกิจร้านสตรีทฟู้ดของประเทศไทยให้เกิดการขยายตัวและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่แรงงานทั่วประเทศ ณ โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทารา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี จัดโดยสำนักงานนโยบายแรงงานนอกระบบ กระทรวงแรงงาน ในวันเดียวกันได้มอบหมายให้นางหนึ่งหทัย เพชรแอ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะทำงานตรวจคัดกรองเพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้เบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดนครปฐม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวสุภาวดี ภาคสังข์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชการแทนแรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม เวลา เก้านาฬิกา คณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครคัดเลือก เพื่อพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง แห่ง ได้แก่ หนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสามพราน สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอ้อมน้อย วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ครบ หนึ่งร้อย ปี ณ พระวิหารเทวสถิต อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธี ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม และเวลาเดียวกัน ได้มอบหมายให้นางสาวรติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครปฐมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมแรงงานจังหวัดนครปฐม สำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวยุพิน มูลจันทะ แรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นายเกียรติชัย เตชนิรันดร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝน พจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการในการลงพื้นที่ตรวจโรงงานสถานประกอบกิจการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐม ณ บริษัทไทยเซ็นเตอร์ฟู้ดโปรดักส์ จำกัด มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน สี่สิบเก้า คน และสัญชาติเมียนมา จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ผลการตรวจพบว่าบริษัทมีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สามสิบสอง คน โดยเป็นการกระทำความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ให้นายจ้างปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยให้นายจ้างชำระเงินให้กับลูกจ้าง ซึ่งเป็นค่าจ้างของการทำงาน จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาท ค่าล่วงเวลาของการทำงานจำนวน ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท และคืนหลักประกันการทำงานที่เป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท โดยสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้ลูกจ้างทั้ง สามสิบสอง คน ครบถ้วนได้ในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมขอจบการนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ